ครับ เรามาพบกันกับไลฟ์สดวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำ Gold Spot ค่อนข้างจะผันผวน เลยเป็นห่วงนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ วันนี้จึงมาไลฟ์สดนอกเวลากันสักเล็กน้อยนะครับ ธรรมดาวันศุกร์ไม่ได้มาเนาะ จะมาจันทร์อังคารพุธ ผู้แต่ช่วงนี้ธุระติดธุระหลายเรื่องนะครับ ก็เลยมาได้แบบไม่ทุกวันเนาะ เมื่อวานเห็นราคาทองคำ Gold Spot วิ่งค่อนข้างน่าเป็นห่วง ก็เลยแวะเข้ามานะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับงานนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูแนวโน้ม Gold Spot ไปด้วยกันว่า Gold Spot จะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร ต้องระมัดระวังอย่างไร สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ จึงเป็นสิ่งที่ทุกๆท่านจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เราจะฝึกฝนเรียนรู้ไปด้วยกันครับ กับสิ่งเหล่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปต่อก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจแล้วก็ขอแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นเป็นอะไรที่เป็นหนุนหนุนใจเราอะครับ ให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยนะครับ แล้วก็มีกำลังใจที่จะให้ข้อมูลได้ฝึกฝนได้เข้ามาฝึกฝนเรียนรู้กันต่อไปเนาะ ตรงนี้ฝากทุกท่านด้วยสวัสดีครับผู้เนาะกดไลค์กดแชร์สำคัญมากนะครับ มันเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับผู้ฝึกสอนเราฝึกฝนไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เราไปดูกันเลยครับกับ Gold Spot ที่เมื่อวานนี้มีแนวโน้มที่น่าเป็นห่วงเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยเข้ามาเป็นเฉพาะกิจนะครับ เพราะธรรมดาจะมาจันทร์อังคารพุธแต่สัปดาห์หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ติดธุระค่อนข้างเยอะนะครับ มาได้ไม่ทุกวันต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะ วันนี้เราก็ไปเจอกันเลยครับ กับไลฟ์สดวันนี้ มาที่ Time Frame ราย Day ของ Gold Spot นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึง Gold Spot เนาะ Time Frame ราย Day บอกอะไรกับเราบ้างนะครับ ก่อนจะไปราย Day เนี่ย เราก็ต้องดู Time Frame ใหญ่ก่อนเนาะ ราย Week ราย week นะครับ ตรงนี้เป็น time frame ราย week รายสัปดาห์ สัปดาห์ละแท่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยราย week บอกอะไรกับเราครับ ไม่ต้องคิดมากครับ pivot point อยู่ตรงไหน เราใส่เลยนะครับ pivot point โชว์เอาไว้ว่า low ก่อนหน้านี้อยู่ที่ หนึ่งพันแป ร้อยสิบ เหรียญตรงนี้ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้มีไหมก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับนะครับ ก่อนนี้นี้เราจะเห็นว่าไม่มีนะครับ Pivot Point ไม่โชว์ low เลยนะครับ ไม่โชว์ low เลย ดังนั้นจาก low จุดต่ำตรงนี้ที่โชว์ไว้ ก็เป็นการดันตัวขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพิจารณาจาก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญด้วยกันนะครับ ที่ราย day ต่อเลยนะครับ สมาชิกทุกท่านไปเลย มาถึง Time Frame ราย day รายวัน วันละแท่ง Time Frame ราย day บอกอะไรกับเราบ้างครับ แน่นอนครับ สอง เรื่องที่คุณยุทธจะพูดเสมอนะครับ คุณยุทธจะพูดเสมอว่า สอง เรื่องที่คุณจะต้องรับรู้ แล้วก็รับ เขาเรียกว่าต้องรู้ก่อนเลยเมื่อเราไปฟังใครเขาพูดกันก็ตามนะครับ นั่นก็คือเรื่องที่หนึ่ง เรากำลังดูอยู่ใน time frame อะไรนะครับ เรากำลังอยู่ใน time frame อะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องแรกรู้แล้วครับ time frame ราย day รายวันวันละแท่งเรื่องที่สองคืออะไรครับ แนวโน้มเทรนด์ของราคาสินค้าณ time frame นั้น เป็นเทรนด์อะไร แนวโน้มขาขึ้น แนวโน้มขาลง แนวโน้มพักตัว ตรงนี้เราต้องรู้ก่อน เพราะนั้นเราขีดเลยครับ จาก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญนะครับ low ที่บอกไว้เมื่อสักครู่ที่เราต้องมาเฝ้าดูกันในวันนี้เนาะอ่า low ตัวนี้บอกอะไรเราก็ไปขีดเทรนเลยครับ เราจะเห็นว่าจาก low เสร็จแล้วราคาก็ขึ้นไปทำ high ไว้ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วย่อตัวลง ย่อตัวลงทำ low เนี่ยนะครับ ขึ้นไปทำ high แล้วย่อตัวลงทำ low ที่จุดต่ำที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญตรงนี้ครับ จากนั้นวิ่งต่อครับวิ่งต่อวิ่งไปไหน วิ่งไปทำ high ไว้ที่นี่ครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญตรงนี้ เสร็จแล้วอย่างไรต่อครับ พักตัวลงทำจุดต่ำทำ low ไว้ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม เหรียญตรงนี้ แล้ววิ่งมาทำ high สูงสุดล่าสุดนะครับเป็น all time high ตลอดกาลของทองคำในโลกใบนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ ตรงนี้ครับเทรนเป็นเทรนอะไรเราตีเข้าไปเลยครับ เราได้จุดต่ำสองจุดเนาะจุดสูง สอง จุดแน่นอนครับ เราก็สามารถที่จะตีแนวเส้นแนวโน้มได้นะครับนี่ครับ จากจุดที่หนึ่งลากผ่านจุดที่สองได้เส้นแนวโน้มออกมา เป็นเส้นเฉียงขึ้นแบบนี้ครับ เฉียงขึ้นก็แปลว่ามันเป็น up trend ใช่ไหมครับ เฉียงขึ้นสีแดงอ่าแล้วเราก็โคลนนิ่งเส้น copy เส้น เอาไปวางไว้ที่จุดฝั่งตรงข้ามที่อยู่ระหว่างจุดสองจุดที่เราตีเส้นครั้งแรกครับ นี่ก็คือหลักการตีเส้น trend line จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธสักครู่นะครับอ่าเปลี่ยนสกรีนก่อน อ่านี่ก็คือสิ่งที่บอกมานะครับ รูปก็เกิดขึ้นมาตรงนี้ครับ คู่ขนานสีแดงครับ มาจากจุด สาม จุดที่เราบอกเอาไว้ ก็คือจุดสีเหลืองเนี่ยครับนี่จุดที่หนึ่งนะครับ ลากผ่านจุดที่สอง ได้เส้น เฉียงขึ้นสีแดงเส้นนี้ แล้วเราก็โคลนนิ่งเส้น เอาไปไว้ที่จุดที่อยู่ระหว่าง แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ครับ อยู่ระหว่างจุดสองจุด แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามถูกต้องนะครับ ตรงนี้เราก็เลยได้เส้นคู่ขนานสีแดงออกมาครับ เส้นคู่ขนานสีแดงนี้บอกให้เรารู้ว่าเป็นแนวโน้ม เป็นเทรนคู่ขนานแนวโน้มคือเฉียงขึ้น เอียงขึ้น ชันขึ้น ก็เลยเรียกว่าแนวโน้มขาขึ้นหรือ up trend นั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าทองคำราย time frame ราย day เป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ปัจจุบันล่ะ เราจะเห็นการสวิงเส้นสีเหลืองเนาะที่ขีดเอาไว้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงก็ดันตัวขึ้น แต่ปัจจุบันครับ จะเห็นสิ่งที่แปลกไปก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ เมื่อวานนี้ มีแนวโน้มที่ราคา เกิดการพักตัวลงครับสมาชิกทุกท่าน พักตัวลงอย่างไรแบบนี้ครับ จาก High All Time High ก็คือจุดสูงสุดตลอดกาลของทองคำบนโลกใบนี้ที่ตัวเลขบอกไว้ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญเนาะที่วงเอาไว้นะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญจากตรงนั้นราคาย่อตัวลงแล้วทะลุเทรนเส้น สีแดงด้านล่างเห็นไหมครับ ทะลุเทรนลงมาทำจุดต่ำไปที่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญตรงนี้ แล้ว pull back กลับไปนะครับ pull back กลับไปนะครับทำ high ไว้ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นครับไม่สามารถยืนเทรนได้เห็นไหมครับ ยังไม่สามารถเข้าไปยืนในเทรน ก็คือไม่สามารถ break up ก็คือเบรกขึ้นไปอยู่เหนือเส้นสีแดงได้ทำให้ตอนนี้นะครับราคาทองคำมีแนวโน้ม ของการพักตัวลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับผู้ นะครับ มีการแนวโน้มของการพักตัวค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วการพักตัวนั้น ตอนนี้ก็พักอยู่ในกรอบนะครับ กรอบก็คือ High สีฟ้าเห็นไหมครับ High สีฟ้าอยู่ที่เท่าไหร่ นี่เลย อ่าเส้นสีฟ้าเป็น High ที่อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ เอาไปวางไว้เลยครับ เอาเส้นมาวางที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญ มีสะบัด High นิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับ มีสะบัด Higher High นิดหน่อยเราไม่ว่ากันนะครับ ก็วางไว้ตรงนี้ปั้ง ข้างล่างนะครับ ข้างล่างอยู่ไหน เราก็เอามาอีกหนึ่งเส้นนะครับ อ่า แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ด้านล่าง จุดด้านล่างคือวงวงสีฟ้านะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญ ตรงนี้ครับ ณเวลานี้ครับเราก็เลยจะได้ว่าทองคำเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ มีการสะบัดหางบ้าง แต่ก็ไม่สามารถขึ้นไปยืนเส้นนี้ได้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ราคาเป็นยังไงเราไปดูกันต่อครับ การ สวิงของราคาที่อยู่ในกรอบ คู่ขนานสีฟ้าซึ่งเป็นแนวต้านเนาะ ที่ไฮ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นแนวรับที่จุดต่ำ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญตรงนี้ณจุดสูงเราตีเส้นได้แนวต้านที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ณจุดต่ำเราตีเส้นเราได้แนวรับที่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากนั้นเราไปที่ time frame ที่เล็กกว่าราย day แล้วไปดูกันครับ ในคู่ขนานสีฟ้า แล้วก็การหลุด การที่ราคาหลุดเทรนด์คู่ขนานสีแดงนะครับ คู่ขนานสีแดงคือเทรนด์ของราย day เนาะ แล้วมันหลุดลงมา หลุดหมายถึงมันทะลุลงมาแล้วยังไม่สามารถกลับเข้าไปอยู่ในเส้นคู่ขนานได้เรียกว่าหลุดครับ แล้วการกลับขึ้นไปยืนไม่ได้เนี่ย ก็เลยสร้างกรอบ แนวรับแนวต้านสีฟ้าขึ้น ตรงนี้เข้าใจเนาะ ใครเข้าใจขอ ห้า หนึ่ง ตัวครับ กับการอธิบายเมื่อสักครู่นี้ พวกเราเป็นมือใหม่กันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เทคนิคอลพื้นฐานบางครั้งเราก็อาจจะต้องมีการศึกษาเรียนรู้ร่วมกันเนาะ หลังปีใหม่ หลังปีใหม่ครับ สมาชิกทุกท่าน ครับ หลังปีใหม่นะครับ คุณยุทธก็จะ มีคอร์ส คอร์สสอนฟรีนะครับสำหรับสมาชิกทุกท่านเป็นคอร์สสอนเพื่อการกุศล เรียกงี้ดีกว่านะครับ เพื่อการได้แบ่งปันซึ่งกันและกันเป็นคอร์สฟรีนะครับ ที่คุณยุทธจะเปิดสอนให้กับสมาชิกที่สนใจนะครับ เป็นคอร์สพื้นฐานเทคนิคนะครับ ซึ่งทั่วโลกนี้นะทั่วโลกนี้ก็ กำลังใช้อยู่ครับกับเทคนิคพื้นฐานเหล่านี้นะครับ เป็นเทคนิคที่ worldwide มากนะครับ เราก็จะนำมาสอนให้สมาชิกเป็นเทคนิคพื้นฐานที่เข้าใจง่ายเนาะแล้วเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวก็อาจจะมีห้องซูมสอนนะครับ ซูมสดสอนกันเนาะ แล้วก็เป็นการสอนแบบฟรีๆนะครับ ไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ ซึ่งในตลาดนี้ เขาว่ากันว่าไม่ค่อยมีใครทำฟรีๆนะครับ แต่ครั้งนี้คุณยุทธจะทำฟรีครับ ก็เชื่อได้เลยครับว่าจริง จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาเทคนิคพื้นฐานมาที่จำเป็นนะเอาเฉพาะที่จำเป็นเนาะมาสอนกันให้เข้าใจกันง่ายๆ จะได้เรียนรู้แล้วก็เป็นแล้วพอเป็นแล้วเราเข้าใจแล้วเราก็จะได้ฟังบทวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าใจอะไรที่มากขึ้นนำมาใช้ได้ดีขึ้นเนาะตรงนี้ก็จะมีการสอนกันหลังปีใหม่ครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งให้สมาชิกทราบนะครับ ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเรียนรู้ร่วมกันเนาะขอแค่เวลา ขอแค่สมาชิก แบ่งเวลาที่มีค่าเจียดเวลาที่มีค่าของท่านนะครับ มาให้พี่ยุทธนะครับ มาให้คุณยุทธเพื่อที่จะมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ขอแค่นี้ครับ นะสำหรับสมาชิกที่จะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันไปต่อนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ อ่า crop เก็บภาพได้ครับ crop ภาพเก็บไว้ดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แนวโน้ม time frame ราย day time frame นี้เป็น time frame หลักที่ก่อนที่จะลงไปวิเคราะห์อะไรที่มัน เร็วขึ้น อะไรที่มัน อ่า เขาเรียกว่า ไวขึ้น เราจะต้องวิเคราะห์ time frame นี้ให้ออกก่อนว่า time frame ราย day เนี่ย เขาบอกอะไรกับเราบ้างนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะ ดังนั้นทุกครั้งครับ ก่อนที่สมาชิกจะไปดูแนวโน้มของราคาสินค้าใน time frame ไม่ว่าจะเป็นรายชั่วโมง ราย สี่ ชั่วโมง หรือจะเร็วกว่านั้นก็ตามนะครับ สมาชิกจะต้องวิเคราะห์แนวโน้ม time frame ราย day ให้ออกก่อน ท่านจะต้องรู้มันให้ได้ก่อน ถ้าท่านรู้มันไม่ได้เนี่ย time frame นี้เนี่ย ท่านลงไปที่ต่ำกว่านี้เนี่ย ท่านก็อาจจะเป็น อาหารให้ฉลามได้รับประทานได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับ สมาชิกไป time frame ราย สี่ ชั่วโมงต่อเลยนะครับ อ่า จากที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ high อยู่ที่เท่าไหร่ครับ วงกลมสีเหลืองเนาะ high ก็จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ High all time high ตลอดกาลนะครับ ที่เมื่อสักครู่บอกกันไว้ นี่ครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตรงนี้คือ all time high ตลอดกาล ที่ราคาทองคำ ได้ทำไว้ณ เวลานี้เลยนะครับ ไม่ใช่อดีตนะครับ ไม่ใช่อนาคต แต่เป็นปัจจุบันนะครับ สมาชิกทุกท่านทราบนะครับ ตรงนี้ โอเคนะ เมื่อทราบแล้วจุดต่อไปที่ต้องสังเกตก็คือจุดสีฟ้าเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าโลอยู่ตรงนี้ครับ อ่า สองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญนะครับ แล้วก็จุดต่อไปที่สำคัญก็คือ ไฮ ที่อยู่ตรงนี้ครับ ที่มาของเส้นสีฟ้าข้างบนและข้างล่างนะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญ สามจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญ สำคัญยังไงครับ เมื่อเราได้ สาม จุดแล้ว เราสามารถตีเทรนคู่ขนานได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ตีเพราะอะไรครับ เพราะว่าราคายังไม่สามารถ break high หรือ break low ออกไปได้ เมื่อมันยังไม่สามารถเบรกแนวรับแนวต้านออกไปได้ เราก็เลยจะยังคงไม่ตีเส้นเทรน เพราะว่าเทรนมันก็ยังไม่เกิดให้ชัดเจนนะครับ ที่สำคัญคือเส้นสีแดงครับ สมาชิกทุกท่านจำได้ใช่ไหมครับ จาก Time Frame ราย Day เส้นสีแดงคือเส้นคู่ขนาน ของแนวโน้มราย day นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เส้นบนเส้นล่างเนาะ แต่ตรงนี้เราพูดถึงเส้นล่างที่จะไปอยู่ที่ราย สี่ ชั่วโมงนะ แต่ถ้าเราเป็น time frame ราย day เราจะเห็นว่าเป็นเส้นเทรนคือ up trend ของราย day นั่นเองนะ สีแดง พอมาอยู่ที่ราย สี่ ชั่วโมง เราเห็น up trend ราย day ไหมครับ สีแดง เห็นนะครับ ตรงนี้คือราย สี่ ชั่วโมง สมาชิกจะเห็นครับว่า ราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำนั้นทำแนวโน้มแบบนี้ไว้ครับ จาก all time high ตลอดกาลสีเหลืองนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ราคาลงมาทำโลที่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นดีดตัวขึ้น เด้งขึ้นทำไฮที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อครับ จะเห็นว่าราคาสวิงตัวออกข้างนะครับ สวิงออกด้านข้างอยู่ในกรอบ ไฮกับโลที่วงเอาไว้สีฟ้านะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการสวิงเนาะ เนี่ยครับ สวิงจุดต่ำเด้งขึ้นทำไฮจุดสูง แล้วย่อตัวลงทำจุดต่ำ ดีดตัวขึ้นทำไฮจุดสูง แล้วย่อตัวลงทำจุดต่ำ เห็นไหมครับว่าราคาอยู่ในกรอบแนวโน้มตอนนี้กรอบคืออะไรครับ คู่ขนานสีฟ้านั่นเองนะครับ ราคามันอยู่ในแนวรับแนวต้านคู่ขนานสีฟ้า แล้วก็พยายามจะขึ้นไปยืนเหนือ พยายามนะครับ ราคาพยายามจะขึ้นไปยืนเหนือ เส้นแนวโน้มเทรนราย day สีแดง แต่ทำได้ไหมครับ ขึ้นไปยืนเหนือได้ไหมครับ ณ เวลานี้ ยังขึ้นไปไม่ได้นะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับสะบัดตัวขึ้นมาทดสอบแล้วก็ไม่ผ่านขึ้นมาทดสอบไม่ผ่านขึ้นมาทดสอบไม่ผ่านนี่เขาขึ้นมาทดสอบกี่ครั้งแล้วครับเนี่ยสี่ครั้งแล้วนะครับ นี่คือครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วก็ครั้งที่สี่ล่าสุด เมื่อวานนี้นะครับสี่ครั้งแล้วที่ขึ้นมาทดสอบเส้นเทรนแนวโน้มราย day สีแดงแล้วกลับเข้าไปไม่ได้ แล้วตอนนี้ก็ยังกลับเข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังแล้วนะครับสำหรับทองคำระมัดระวังว่าอะไรครับตรงนี้เข้าใจไหมครับ การทดสอบสี่ครั้งอันนี้ใครเข้าใจขอห้าคนละสองตัวครับ ช่วยกดห้าคนละสองตัวครับ นี่คือทองคำ Goldspot นะครับ แล้วก็เป็นกราฟ real time นะ กราฟ real time แนวโน้มคือตอนนี้คือนี่คือแนวโน้มปัจจุบันเลยนะครับ ที่สถานการณ์กำลังเกิดขึ้นอยู่ ไม่รู้อะไม่สนใจอะสงครามจะเกิดไม่เกิดซีเรีย รัสเซียหรือว่าอะไรก็ตามครับ อิสราเอลไม่สนใจทั้งนั้นเราสนใจแค่ว่าเทคนิคอลกำลังบอกอะไรกับเรานะครับ เทคนิคอลบอกกับเราว่า ตรงนี้ครับ อ่ามาแล้วห้าสองตัวพอมาเราก็ไปต่อได้ <laughs> ไม่มาเราไม่ยอมไปต่อ ก็คือถ้าราคาสามารถเบรก นะครับ ราคาสามารถเบรกแนวต้านสองเส้นนี้ได้ สีแดงกับสีสีฟ้าเนี่ยได้ก็จะกลับเข้าไปอยู่ในเทรนก็คือจะขึ้นนั่นเอง เบรก สูงกว่าได้ กลับตัวขึ้นไป แต่ถ้าเบรกไม่ได้ราคาก็จะ ย่อตัวลงแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็ทำแบบนี้มาสี่รอบแล้วเห็นไหมครับ ที่ผมเขียนเลขไว้เลขหนึ่งสีเหลืองเลขสองสีเหลืองสามสีเหลืองแล้วก็สี่สีเหลืองเห็นไหมครับ ถ้ากลับขึ้นไปเหนือเส้นสีแดงไม่ได้เนี่ย ราคาก็จะย่อตัวลงเนี่ย แล้วเขาก็ทำอาการแบบนี้แล้วก็ลักษณะของการเคลื่อนตัวแบบนี้มาสี่ครั้งแล้วนะครับ นี่เป็นครั้งที่สี่นะครับปัจจุบันเนี้ยกลับเข้าไปไม่ได้นะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ ล่วงลงค่อนข้างแรงนะครับ ตรงนี้จึงต้องรอดูแล้ว รอดูว่าอะไรครับตราบใดที่กลับเข้าไปไม่ได้ ก็จะอยู่ในคู่ขนานสีฟ้าตัวคู่นี้นะครับ สมาชิกทุกท่าน โอเคนะ อ่าครอปภาพเก็บไว้ดูได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เกิดว่าอะไรอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราย่อกราฟลงมาอีกหน่อย นี่เราย่อกราฟลงมาครับ เราก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า ราคาตัวนี้เนี่ยกลับขึ้นไปนะครับ เอากรณี up trend ก่อนนะครับ เอากรณีที่หนึ่งก่อน เนาะกรณีที่หนึ่ง อันนี้ ถ้าสามารถยืนเหนือเส้นสีแดงได้ เจ้าเส้นสีแดงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เอ็ด นั่นนะครับ อ่า สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด อะ ตรงเลขหนึ่งสีแดงสีเหลืองนั่นนะครับ ถ้ากลับขึ้นไปอยู่เหนือทำ higher high เหนือ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ได้นะครับ ราคาก็จะกลับไป เคลื่อนตัวอยู่ในกรอบนี้ กรอบคู่ขนานสีแดงนี้ แบบนี้ครับ อืม นะครับ ถ้าสามารถทำ higher high เหนือ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญได้นะครับ ก็จะกลับเข้าไปเคลื่อนตัวเป็นคู่ขนานสีแดงตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถทำได้นะครับ ไม่สามารถทำได้ก็จะเป็นกรณีที่สอง นะ ก็จะเป็นกรณีที่สองนะครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือราคาก็จะเคลื่อนตัวอยู่ในเส้นคู่ขนานสีฟ้าครับ เป็นการพักตัว เนาะ ก็จะเป็นการเคลื่อนพักตัวออกด้านข้าง ในรูปคู่ขนานสีฟ้าครับ ระหว่างแนวต้าน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด กับแนวรับ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตรงนั้น โอเคนะครับ เป็นกรณีที่สองเนาะ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ โอเคนะครับ สมาชิกทุกท่านเข้าใจตรงกันนะ เข้าใจขอห้าสามตัวครับ ถ้าเข้าใจขอห้าสามตัวครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ทองคำก็รู้กรอบการเคลื่อนตัวแล้ว เราสามารถรู้กรอบการเคลื่อนตัวของทองคำได้จากหลักการอะไรครับ ที่ใช้มา เส้นแนวรับแนวต้านนะครับ เส้นแนวโน้ม trend line นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีในหนังสือ ครอปภาพเก็บไว้ดูได้นะครับ สมาชิกทุกท่าน ในหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้นะครับ ครับ หนังสือเล่มนี้เนาะ ถ้าใครมีแล้วก็อย่าลืมเปิดไปดูได้นะครับ trend line ก็จะอยู่ในหน้า สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสาม นะครับ แล้วก็แนวรับแนวต้านก็อยู่ในหน้า ห้าสิบสอง นะครับ ลองทบทวนแล้วก็อ่านกันดูเนาะว่าจะ รู้เรื่องไหม <laughs> ว่าจะรู้เรื่องไหมนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เดี๋ยวหลังปีใหม่เราก็จะมีการซูมสอนสดกันฟรีๆนะครับ เป็นการกุศลเนาะเพื่อทุกท่านจะได้เข้ามาขออย่างเดียวครับ อขอแค่สละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับ เพื่อการเรียนรู้ของตัวท่านกับผม เนาะผมขอแค่ท่านสละเวลาอันมีค่าของท่านแค่นั้นเองนะครับ แล้วมาเรียนรู้ร่วมกับผมฟรีๆแค่นี้เลยครับ หลายๆคนบอกว่าถ้าหลักสูตรไหนเนี่ย ไม่มีการเก็บเงิน สมาชิกก็จะไม่ตั้งใจ ที่จะเข้ามาเรียนเนาะถ้าเสียเงินแล้วจะตั้งใจนะครับ ถ้าไม่เสียเงินเนี่ยมักจะมีธุระ เดี๋ยวก็มีธุระนู่นธุระนี่แล้วก็ไม่ว่างที่จะเข้ามาเรียนรู้เพราะอะไรครับ เพราะไม่ได้จ่ายตังค์พอไม่จ่ายตังค์ก็ไม่เห็นคุณค่า ดังนั้นเราจะ ฝึกฝนร่วมกันเฉพาะคนที่เห็นคุณค่าครับ ใครที่มีธุระเราไม่สนใจครับ เพราะว่ามันเป็นคอร์สฟรีอยู่แล้ว ท่านไม่สนผมก็ไม่สนท่านประมาณนั้นนะครับ ขอเวลามีค่าของท่านนะครับ เพื่อเราจะได้เรียนรู้ร่วมกันหลังปีใหม่ครับ เดี๋ยวจะมาแจ้ง วันที่เราเรียนรู้ร่วมกันอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการสอนซูมเพื่อการกุศลนะครับ แล้วก็ไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายเนาะ อาจจะมีแบบว่าเดี๋ยวเราจะรวมตัวกันสำหรับผู้ที่เรียนรู้เพื่อที่จะไปทำบุญทำกุศลที่ไหนดีอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเราอาจจะไปมีไป บริจาคให้กับ สำนักสงฆ์ไหมโรงพยาบาลสงฆ์หรือเราอาจจะบริจาคให้กับ โฮปอะคาเดมี่ไหมหรือเราจะไปทำบุญที่ไหนตรงนี้เดี๋ยวเราก็พระป่าสามัคคีหรือกฐินอะไรเดี๋ยวเราก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะตรงนั้นสมาชิกก็ยินดีอยู่แล้วแต่คอร์สไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไปต่อครับ ขอภาพเก็บไว้ดูได้นะครับนี่คือแนวโน้มราคาทองคำนะตอนนี้เนาะแบ่งเป็นสองกรณีนะครับ Goldspot ใครที่เทรดซื้อขายอยู่นะครับก็ดูแนวโน้มดีๆนะครับดูแนวโน้มดีๆเพราะ Time Frame รายสี่ชั่วโมงบอกแบบนี้แล้ว Time Frame ราย Day ก็บอกว่าราคายังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือกลับเข้าเทรนได้ก็คือยังไม่สามารถกลับเข้าไปในเทรนคู่ขนานสีแดงได้ดังนั้นแนวโน้มของการที่กลับเข้าไปไม่ได้เนี่ยความหมายมันค่อนข้างจะเป็นไปในแง่ลบนะครับ เข้าใจตรงนี้นะครับมันเป็นไปในแง่ลบนะครับคือทดสอบแล้วกลับเข้าไปไม่ได้คือง่ายๆง่ายๆว่าคือเราออกไปลบอ่ะแล้วเรา เราไม่สามารถชนะศัตรูได้นะ เมื่อเราออกไปลบแล้วเราชนะไม่ได้เนี่ยรอบที่หนึ่งก็ยังชนะไม่ได้รอบสองก็ชนะไม่ได้รอบสามชนะไม่ได้รอบสี่ก็ยังแบบ เออเขาเรียกลูกผีลูกคนอยู่เลยอารมณ์เนี้ยผมถามว่าแนวโน้มที่ท่านจะชนะเนี่ยมีโอกาสไหมอ่ะ มันมีโอกาสแพ้มากกว่าจะชนะนะเพราะตรงนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับใครที่ซื้อ buy เอาไว้หรือใครที่ขาย sell เอาไว้ก็ ระมัดระวังครับการลงทุนมีความเสี่ยง <laughs> การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นควรจะต้องมีความรู้นะครับความเข้าใจนะมีความรู้พื้นฐานมีเทคนิคที่เราสามารถเรียนรู้และเราเข้าใจได้นะครับเราถึงจะเข้าไปสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในตลาดนั้นได้เหมือนกับเรา อ่ายังไงล่ะ เหมือนกับเราเข้าไปอยู่ในสนามรบอะครับสมาชิกทุกท่าน ถ้าท่านไม่มีอาวุธเลย ท่านก็ไม่ในสนามรบเลยท่านไม่มีอาวุธเลยเช่น อ่าสนามรบเมื่อท่านมีดาบอยู่ดาบคู่ครับสองดาบ ท่านคิดว่าสนามรบสมัยนี้มีดาบคู่สามารถที่จะปกป้องตัวเองในสนามรบได้ไหมครับได้ไหมครับ หรือว่าท่านบอกว่าเอ้ยเข้าไปสนามรบฉันมีมีดพก มีดพกอยู่อันหนึ่ง มีดหมอมีดหมอฉันมีมีดหมออันหนึ่งท่านคิดว่าจะจะปกป้องชีวิตท่านในสนามรบได้ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดท่านไปสนามรบแล้วท่านมีปืนปืนลูกเก้าลูกเก้าเก้ามมอยู่กระบอกหนึ่งท่านคิดว่าเก้ามมเนี่ยมันมีกระสุนที่ประมาณ มากสุดก็สิบสองนัดเนาะ จะปกป้องชีวิตท่านในสนามรบได้ไหมครับท่านต้องมีอาวุธอะไรบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องเลือกอาวุธให้เหมาะกับสนามที่เราจะลงไปนะครับดังนั้นท่านลงไปซื้อขายนะครับสินค้าในสนามไหน สนาม Forex จะจำเป็นจะต้องมีอาวุธอะไรถ้าท่านลงไปที่ตลาด Forex นะครับท่านก็ต้องเลือกอาวุธที่มันเหมาะกับตลาดด้วยเนาะอ่าถ้าท่านลงไปในตลาดทองคำแท่ง ท่านซื้อขายทองคำแท่ง นะครับ ท่านก็ต้องมีอาวุธอะไรนะครับมันจำเป็นจะต้องมีปืนกลไหมหรือว่ามันจำเป็นจะต้องมีเอ่อเอ่ออาก้าไหม เอ็ม สิบหก หรือเปล่าเพราะเราลงไปในตลาดทองคำแท่งเนาะอ่าตรงเนี้ยนะเรามีแค่เก้ามมพอไหมนะครับเราก็ต้องลองดูนะครับตรงจุดนี้สำคัญนะครับอาวุธกับสนามการซื้อขายที่ท่านไป ลงไปนะครับลงไปซื้อขายในตลาดนั้นน่ะมันเหมาะสมกันหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้อง พิจารณาด้วยนะครับตรงนี้เราจะมาเรียนรู้กันในปีหน้าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้กับความรู้ง่ายๆแบบนี้ครับเส้นแนวโน้มแนวรับแนวต้านครับก็สามารถที่จะดูแนวโน้มของราคาสินค้าได้แล้วมันง่ายๆแบบนี้ครับแค่เราเป็นแค่เราเข้าใจเราจะซื้อขายสินค้าตัวนั้นได้โดยที่อันตรายก็จะน้อยลงนะครับขอ เป็นกำลังใจให้พี่ทุกพี่น้องทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ